เรื่องพระปัญจวัคคีย์นะครับ
ครับ
ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกโดยลำดับ ถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงพาราณสี เสด็จเข้าไปทางสำนักของพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล แล้วได้นัดหมายกันและกันว่า ท่านทั้งหลาย พระสมณโคดมนี้เป็นผู้มักมาก คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก กำลังเสด็จมา พวกเราไม่พึงอภิวาท ไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ ไม่พึงรับบาตรจีวรของพระองค์ แต่พึงวางอาสนะไว้ ถ้าพระองค์ปรารถนาจักประทับนั่ง ครั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปถึงพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์นั้นไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตน ต่างลุกขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาค รูปหนึ่งรับบาตรจีวรของพระผู้มีพระภาค รูปหนึ่งปูอาสนะ รูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาท รูปหนึ่งจัดตั้งรองพระบาท รูปหนึ่งนำกระเบื้องเช็ดพระบาทเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่พระปัญจวัคคีย์จัดถวาย แล้วทรงล้างพระบาท ฝ่ายพระปัญจวัคคีย์เรียกพระผู้มีพระภาคโดยระบุพระนาม และใช้คำว่าอาวุโส เมื่อพระปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสห้ามพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าเรียกตถาคตโดยระบุชื่อ และอย่าใช้คำว่าอาวุโส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้าสักเท่าไหร่ จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต โดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่า อาวุโสโคดม แม้ด้วยจริยานั้น แม้ด้วยปฏิปทานั้น แม้ด้วยทุกกรกิริยานั้น พระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุอุตริมนุสยธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ อย่างสามารถ ก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมาก คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ไฉนจักบรรลุอุตริมนุสยธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ อย่างสามารถได้เล่า เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่ใช่เป็นคนมักมาก ไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ไม่ได้เวียนมาเพื่อเป็นคนมักมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จะแสดงธรรม พวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้าสักเท่าไหร่ จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ แม้ครั้งที่สอง พระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่า แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่า แม้ครั้งที่สาม พระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่า อาวุโสโคดม แม้ด้วยจริยานั้น แม้ด้วยปฏิปทานั้น แม้ด้วยทุกรกิริยานั้น พระองค์ก็ยังไม่บรรลุอุตริมนุสยธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ อย่างสามารถ ก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมาก คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ไฉนจักบรรลุอุตริมนุสยธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ อย่างสามารถได้เล่า เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยังจำได้หรือ ถ้อยคำเช่นนี้เราได้เคยพูดไปแล้วในปางก่อน แต่กาลนี้ พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่า คำนี้ไม่เคยได้ฟังเลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอน จักแสดงธรรม พวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้าสักเท่าไหร่ จักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต โดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ พระผู้มีพระภาคทรงสามารถให้พระปัญจวัคคีย์ยินยอมได้แล้ว ลำดับนั้น พระปัญจวัคคีย์ได้ยอมเชื่อฟังพระผู้มีพระภาค เงี่ยโสตลงสดับ ตั้งจิตเพื่อรู้ยิ่ง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ปฐมเทศนา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง การประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตน เป็นความลำบาก ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสายกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น นั่นตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิด ทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิปทาสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิด ทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน นั้นเป็นไฉน ปฏิปทาสายกลางนั้น ได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ คือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่ง เจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง พยายามชอบหนึ่ง ระลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาสายกลางนั้น ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิด ทำญาณให้เกิด ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขอริยสัจคือ ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบด้วยสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่อ อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขสมุทัยอริยสัจคือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลเป็นทุกขนิโรธอริยสัจคือ ตัณหานั้นแลดับโดยไม่เหลือ ด้วยมรรคคือวิราคะ สละ สละคืน ปล่อยไป ไม่พัวพัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจคือ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ คือ ปัญญาเห็นชอบหนึ่ง การตั้งจิตชอบหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้แลควรกำหนดรู้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้แล เราได้กำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั้นแล ควรละเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั้นแล เราได้ละแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้นั้นแล ควรทำให้แจ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้นั้นแล เราทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั้นแล ควรทำให้เจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั้นแล เราให้เจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่นี้ มีรอบสามมีอาการ12อย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีแล้วเพียงใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรายังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใดแล ปัญญาอันรู้เห็นตามความเป็นจริงของเรา ในอริยสัจสี่นี้ มีรอบสาม มีอาการ12อย่างนี้ หมดจดดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจึงยืนยันได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ อนึ่ง ปัญญารู้เห็นได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ความพ้นวิเศษของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติที่สุด ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไป ก็แลเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้ ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว เหล่ากุมมเทวดาได้บรรลือเสียงว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคทรงประกาศให้เป็นไปแล้ว ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร หรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ เทวดาชั้นจาตุมหาราชได้ยินเสียงของพวกกุมมเทวดาแล้ว ก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นดาวดึงส์ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นจาตุมหาราช ก็บรรลือเสียงต่อไป เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานนรดี เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหม ได้ยินเสียงของพวกเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีแล้ว ก็บรรลือเสียงต่อไปว่า นั่นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคทรงประกาศให้เป็นไปแล้ว ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตพระนครพาราณสี อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะปฏิวัติไม่ได้ ชั่วขณะกาลครู่หนึ่งนั้น เสียงกระฉ่อนขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ด้วยประการฉะนี้แล ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ได้หวั่นไหวสะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ ได้ปรากฏแล้วในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงเปล่งพระอุทานว่า ท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ท่านผู้เจริญ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ เพราะเหตุนั้น คำว่าอัญญาโกณฑัญญะนี้ จึงได้เป็นชื่อของท่านพระโกณฑัญญะด้วยประการฉะนี้ สาธุครับ
สาธุครับพี่ตูน ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบโอ้ดีมากเลย
ธรรมจักร ปัปปวัตนสูตรครับ
สาธุค่ะ
ครับผมสาธุครับ
เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่ชอบแบบชอบที่สุดแล้ว แล้วก็วันนี้พี่วันก่อนพี่เคยมาอ่านห้องน้องนิกเนาะแต่วันนี้พูดถึงตอนแรกถึงตอนของพระปัญจวัคคีย์เลย แล้วก็ไล่มาเลย สาธุด้วยครับแล้วก็อนุโมทนากับน้องนิกด้วยครับ
ดีมากเลยครับพี่ตูน โอ้ พระสูตรนี้ ต้องวนไปฟังซ้ำ <laughs> เป็นพระสูตรที่ดีมากเลยครับ
ดีมากเลย พี
พระพุทธเจ้าประกาศธรรม
่ ใช่ใช่เป็นปฐมเทศนา พี่อ่านไปพี่ก็ยังขนลุกไปเลยนะ
นิกฟังนี่ก็ขนลุกเหมือนกันครับ <laughs> อย่าว่าแต่ผู้อ่านเลย
เอาเหรอ เนี่ยตอนเนี้ยที่พี่พูดกับนิกอยู่อะพี่
ตั้งใจฟังแบบ
อืม
ตั้งใจฟังแล้วก็อ่านดูตัวหนังสือไปด้วยฟังเสียงพี่ตูนไปด้วยโอ้สงบดี
คือเป็น
ไหลเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ
อืมใช่ใช่สำหรับพี่แบบว่าพี่อ่านไปก็ รู้สึกรู้สึกแบบว่าขนลุกไปเพราะว่าน้อมไปแล้วว่าโอ้เป็นปฐมเทศนา พระธรรมนี้เป็นพระธรรมที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับละเอียดลึกซึ้งดีมากเลย
ใช่ใช่เอาโอเคโอเค เดี๋ยว
ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอลงไปก่อนนะน้องนิกก็เชิญ
ครับพี่ตูนขอบคุณพี่ตูนมากๆครับสาธุนะครับพี่
ดำเนินต่อเลยครับ
กับความเพียรในการอ่านพระสูตร
ครับ ลงยังไงครับน้องนิกเอา
ชื่อพระ ชื่อพระสูตรธรรมจักกัปปวัตตนสูตรใช่ไหมครับพี่ตูนอ่านยากมาก
ใช่ธรรมจักรกับปวัตนสูตรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พี่ชอบมากคือชอบตั้งแต่
อ๋อครับ
ที่ ชอบตั้งแต่ที่ผู้เจ้า มีพรหมเนาะพรหมลงมาหาพระพุทธเจ้าแล้วก็ ขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เพราะว่าพรหมนั้นน่ะทราบความปริวิตกในใจของพระองค์ว่าพระองค์ตอนช่วงนั้นน่ะพระองค์ทรง ขวนขวายน้อยเพราะว่า พระองค์รู้ว่าธรรมเนี่ยยากยากที่หมู่สัตว์จะรู้ตามได้ พรหม พรหมตนนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะพี่ก็จำไม่ได้แล้วท้าวสหบดีพรหมอ่ะใช่
ท้าวสหัมบดีพรหม
อ่า
อ่า
ท่านเป็นภิกษุใน
ครับ
ตั้งแต่พระพุทธเจ้ากัสสปะค่ะ ชื่อ สหกะ ภิกษุ
สาธุครับสาธุครับพี่เบียร์
สาธุครับพี่เบียร์โอ้
ก็นั่นแหละ แล้วพระองค์ก็เลย ท้าวสหบดีพรหมมาพระองค์ก็ได้ใช้พุทธจักขุตรวจดูสัตว์โลก ก็เห็นว่าสัตว์โลกเนี่ยมีทั้งบอกง่าย บอกยากก็ เปรียบเหมือนบัวถ้าจำไม่ผิดนะเปรียบเหมือนบัวสามเหล่า แล้วสุดท้ายพระองค์ก็ ตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรมแล้วก็เดินทางมาเนี่ยเดินทางมาก็ มองหาอยู่ว่าใครที่สามารถรับรู้ธรรมได้ ก็มีทั้งก็พระองค์ก็เห็นทั้ง อาราลดาบสแล้วก็อุทกดาบสนะที่เป็นอาจารย์เก่าของพระองค์เนี่ย แต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยถ้าจะไม่ผิดก็ได้ตายแล้วก็เลยเดินทางมาหาพระปัญจวัคคีย์นี่แหละ ก็เลยต่อเนื่องมาเลย
อ๋อครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ตูนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชิญเลยครับน้อง
เชิญพี่เบียร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้กดลงให้นะครับพี่ตูน
ครับขอบคุณครับ
ครับ